สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เครือข่ายภาพข่าวสื่อมวลชนนะคะ วันนี้ปีใหม่ระดาวันพาทุกท่านมาที่ครัวบ้านไร่ชายทุ่งตำบลดงยางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างในนะคะ บรรยากาศก็ จะเป็นแบบกันเองสไตล์เหมือนนั่งอยู่ที่บ้านนะคะเดี๋ยวปีใหม่จะพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้าน แล้วก็พาไปรู้จักกับเจ้าของร้านพร้อมกับเมนูที่เขาล่ำลือว่าเป็น signature ของร้านกันนะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรกันบ้างตามเข้ามาดูเลยค่ะ เราจะพามาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของร้านครัวบ้านไร่ชายทุ่งกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผมครับเสกครับชื่อเสกครับเป็นเจ้าของร้านอาหารครัวบ้านไร่ชายทุ่งครับ ที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ อยู่แถวแถวพิกัดแถวแถววัดดงยางครับหมู่ที่2ครับ
เมื่อก่อนมาบรรยากาศร้านก็รู้สึกว่าตอนนี้จะขยับขยายออกขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมื่อก่อนนี้คือเราทำเป็นแบบเป็นแนวพื้นไม้หมดเลยแต่ทีนี้ว่า พออายุการใช้งานมันเยอะขึ้นคือไม้มันก็เลยผุเราก็เลยเปลี่ยน
อื ก็เลยเปลี่ยน
ใช่ครับเปลี่ยนเป็นพื้นเป็นโครงเหล็กเพื่อแบบเวลารองรับคนที่แบบ
อืม
มาก็คือจะได้จำนวนเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เข้ามาแบบบรรยากาศลมพัดรับมองชายทุ่งพอดีเลย
ใช่ ครับ
ที่มาถึงเป็นที่มาของบ้านไร่ครัวบ้านไร่ชายทุ่งเพราะว่าติดกับทุ่งใช่ไหมคะ
ก็คือที่เนี้ย ที่เนี้ยคือมันชื่อคือบ้านไร่เลย
ชื่อคือบ้านไร่เลย
คือใช่คือบ้านไร่ ผมก็เลยมาตั้งชื่อเป็นครัวบ้านไร่ชายทุ่งก็คือให้ตรงกับคอนเซปต์ของพื้นที่ตรงนี้เลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ วันที่ประมาณวันที่5
วันที่
ครับที่5มีนาปี 66
5 มีนาปี 66
ครับใช่ครับ แล้วก็เปิดมาเรื่อยๆครับแต่ก่อนนี้ก็คือมันก็จะมีแค่ซุ้ม
67 68 ซุ้มไม่กี่หลังใช่ไหมคะ
ใช่ซุ้มแล้วก็มีสองซุ้มเป็นซุ้มพเลทแล้วก็เราก็ค่อยๆต่อเติมนู่นนิดนี่หน่อยอะไรไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
ครับมันก็เลยแบบว่า ก็คือยังไม่หยุดแต่ว่าจะต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าก็คือแบบว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบหน้าฝนด้วย
ฝนก็
มันก็เลยจะลำบากนิดนึงครับก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้อง
จะลงมานิดหน่อย
ค่อยๆขยับขยายไปแต่ว่าคือ แต่ก่อนมันก็จะเป็นหลังคาจาก
ค่ะ
แล้วทีนี้พอฝนมันแรงๆมันเอาไม่อยู่คือลูกค้านั่งแล้วคือนั่งนั่งแล้วลำบากเราก็เลยเปลี่ยน เป็นโครงเหล็กเป็นหลังคาเมทัลชีตอะไรเงี้ยเพื่อรองรับลูกค้าเวลานั่งจะได้ไม่ต้องโยกย้ายครับ
อืม แล้วร้านนี่เปิดกี่โมงคะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ร้านครัวบ้านไร่ชายทุ่งเนี่ยคือเปิด10โมงถึง4ทุ่ม
10 โมงถึง4 ทุ่มนะคะ
ใช่แต่ว่าครัวเราอ่ะ จะปิด3 ทุ่มครึ่ง แต่ถ้าเกิดลูกค้าแบบนั่งทานก็สามารถนั่งทานเกิน4
อืม
ทุ่มก็ได้
อ่า
เราก็จะมีแบบมีคนดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วทางร้านนี้ได้ข่าวว่ามีเรียกอะไรนะเมนูเซตทำบุญที่สำหรับจะสั่งสำหรับที่ใดมีงานที่จะสั่งไปใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือ ใช่ครับส่วนมากก็คือเป็นอาหารชุดเซตก็จะมีทั้งหมด 6เซต
อืม ค่ะ
ครับ6เซตแต่ว่ามันก็จะมีแบบ จำนวน6เซตอะแต่ผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะเป็นแบบสมมติเซตที่1เนี้ย นะครับราคา990บาทก็จะมีแบบแปะซะปลาช่อนนะมีข้าวผัดทะเลจานใหญ่
ค่ะ
มีผัดผักรวมทะเลนะครับมีปีกไก่ทอดมีไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลแล้วก็มียำสามกรอบแล้วก็มีส้มตำปูไทยแล้วก็เราก็จะมีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ให้ขวดนึงแล้วก็น้ำเปล่า2ขวด
ค่ะ แถม แป๊บแป๊บซี่คือแถมใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในชุดเซตเลยก็คือในราคา990 บาท
อ๋อโอเคในชุด ในชุดเซตมีชุดเซตด้วยนะคะ
ใช่ก็คือมา คือแบบคือลูกค้าสามารถแบบกำหนดเงินมากินได้เลย
อื
<laughs> ก็คือมานี่คือ
มว่าอาจจะกินไม่เกิน1,000 บาทในราคา999 นี้ได้อะไรบ้าง
ใช่ แต่ว่าคือก็ส่วนมากลูกค้ามากินก็คือชุดเซตเนี่ย990แล้วก็จะมีน้ำแข็งถังแต่แข็งน้ำแข็งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในชุดเซต
อ๋อ
มันก็ถังละ20 บาทลูกค้าก็จะกินที่1,000กับ10บาทก็แค่นั้นคืรับ
อ ม
ก็คือถ้ากินชุดเซตเนี่ย ถ้ามาสองคนยังไงก็กินไม่ก็ทานไม่หมดแน่นอน อย่างน้อยต้องสี่
ยังไงต้องสี่เนาะ
ใช่ต้องสี่ up ใช่เพราะว่าอาหารเราเยอะด้วย
อืม
ครับจำนวนที่เราทำอะมันเยอะ ในจานอะไรเงี้ยคือเรา แบบก็คือทำแบบ ก็ลูกค้าก็ยังถามว่าตกลงพี่ทำแล้วพี่ได้อะไร
<laughs> ก็พูดง่ายๆว่าเราเน้นอะไรนะเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนาะกำไรเอาไว้ที่หลังเนาะ
<laughs> ก็บอก คือถามว่ามันได้กำไรแต่ว่าเราได้น้อยใช่แต่ว่าเราแบบไม่ได้ขายแบบเอาเยอะแต่ว่าเราก็
ก็ได้นิดเดียวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเป็น เขาเรียกกำไรของลูกค้านะคะ แล้วทีนี้ช่องทางการติดต่อที่จะติดต่อทางร้านได้มีช่องทางไหนบ้างคะ
ก็คือทางร้านเรามีเพจนะครับเพจก็คือเข้าไปที่ครัวบ้านไร่ชายทุ่ง
เพจครัวบ้านไร่ชายทุ่ง
ใช่คือเข้าไปในเพจแล้วก็คือสมมติจะสั่งอาหารหรือจองโต๊ะอะไรจองอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะจองสั่งในนั้นได้เลยหรือไม่ก็ติดต่อที่เบอร์ผมโดยตรงก็คือ
ค่ะ ค่ะ
086
ค่ะ
838 1908
ค่ะ
ครับอันนี้มีเบอร์เดียว
อ่าโอเคค่ะ
ใช่เบอร์นี้โดยตรงเบอร์ผมเลย
ค่ะ
ครับสมมติว่าถ้าเกิดลูกค้าจะแบบว่าอาจจะจัดเลี้ยง เราก็มีห้องคาราโอเกะให้เรามีห้องคาราโอเกะให้ก็คือมีอยู่สองห้องห้องเล็กกับห้องใหญ่
อ๋อมีห้องคาราโอเกะด้วยนะคะ
ถ้า เป็นกรุ๊ปเล็กๆก็ประมาณสัก10คนก็เป็นห้องไม้เป็นห้องพาเลท
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า20กว่าคนขึ้นไปเราก็จะมีห้องใหญ่ให้ด้วยมีคาราโอเกะด้วย
ค่ะ
ครับชั่วโมงละ100บาท
ชั่วโมงละ100 บาท
ตั้งแต่10โมงถึง4ทุ่มชั่วโมงละ 100 แต่ถ้าเกิดลูกค้าจะอยู่ต่อหลังจากนั้นก็คือชั่วโมงละ200บาท
10 โมงถึง4 ทุ่ม อื
เราก็จะมีคนดูแลให้อะไรสมมติลูกค้าแบบ
ม อ๋อ
ยังไม่อยากเลิกอะไรยังอยากนั่งทานอยู่อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ สุดท้ายขอให้ฝากอะไรกับ ท่านผู้ชม
ก็
หน่อยค่ะว่า
คือ ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะมาทานอาหารที่แบบราคาไม่แพงแล้วแบบรสชาติแบบ แบบจับต้องได้ราคาจับต้องได้ไม่แพงมากอะไรเงี้ยคืออยากจะแบบให้ลองมาทานที่ครัวบ้านไร่ชายทุ่งนะครับลองมาสักครั้งหนึ่งนะครับถ้าลูกค้ามาแล้วแบบเออ มาแล้วถ้าลูกค้ามาแล้วมาอีกนั่นแสดงว่าเราทำอาหารแบบอร่อย
เนาะ
<laughs> ใช่
คือมาแล้วต้องมาซ้ำอย่างตัวดิฉันเนี่ยก็มาประมาณหลายครั้งแล้วค่ะ
อ่า
น่าจะไม่ต่ำกว่า10 ครั้งและก็มาเรื่อยๆ จนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาของร้านที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากเชิญชวนทุกคนให้มาลองทานที่ครัวบ้านไร่ชายทุ่งนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็รสชาติ อร่อยค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณครัวบ้านไร่ชายทุ่งนะคะ ที่ให้ทีมงานของเราเครือข่ายภาพข่าวสื่อมวลชนเข้ามาถ่ายทำบรรยากาศแล้วก็แนะนำอาหารอร่อย พร้อมกับได้รู้จักกับเจ้าของร้าน ทางเราจะพาไป ชมของกินของอร่อยที่ไหน ติดตามชมแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานภาพข่าวสื่อมวลชนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ